เงินเดือนเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลย เงินออกปุ๊บใช้หมดปั๊บแน่ๆ ในนี้มันมีแต่แบรนด์เนมอ่ะทุกคน บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เกิดเรื่องชิบหายก็คงไม่ใช่ Saran in Taiwan จริงๆ โอ้อันนี้เหมือนอะไรเลยอะ เหมือนเลยปะคือเรื่องชิบหายมันจะเกิดอะไรซ้ำซ้อนกันสองครั้งวะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรได้ของถูกก็โอเคดีใจอ๋อทาไปเรื่อยๆเลยเพลินเวอร์ เป็นรักกูเลยทุยอะยังไงก็ไม่ยอมแพ้มึงเชื่อ
Saran in Taiwan.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาทำแบบ one day vlog นะครับ ก็เป็น vlog แบบ ง่ายๆ <laughs> ยังไม่เคยทำ one day vlog ให้ทุกคนดูเลยใช่ปะมีแต่แบบไป party vlog จอบว่าคนที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้รู้อยู่แล้วว่าจอบใช้ CeraVe ล้างหน้าใช่ปะแล้วมันแบบดีมากทุกคนโฟมล้างหน้าได้ตำนาน แล้วก็หลังจากอาบน้ำเสร็จก็อย่าลืมหามอยเจอไรเซอร์ดีๆให้กับหน้านะครับ จริงๆ อยากมีวันหนึ่งมาทำแบบว่า skincare routine ไม่รู้ว่ามีคนแบบรอดูอยู่หรือเปล่า เป็นเซรั่มอีกหนึ่งตัวที่ลองใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าชอบ เดี๋ยวจ๊อบขอแต่งตัวไปทำงานก่อนนะครับ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลยนะครับจ๊อบยิ้มให้กับตัวเองในกระจก <laughs> มันเหมือนบ้านะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออ มันก็เป็นการเริ่มต้นวันที่ดีอย่างหนึ่งของเรา เพราะเราไม่รู้ว่าวันเนี้ยมันจะเป็นวันที่ดีของเราหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยิ้มให้ตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ โห วันนี้อากาศดีมากครับ อากาศดีมากจริงๆ ที่เห็นคือมีแดดนี่คืออากาศดีของไทเปแล้วนะทุกคนในฤดูหนาวแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่จอบทำตอนที่มาอยู่ไต้หวัน แต่ว่าไม่เคยทำที่ประเทศไทยก็คือ เราก็ต้องมาเช็คสภาพอากาศในมือถือว่าวันนี้มันจะอากาศเป็นยังไง เพราะว่าเราต้องแต่งตัวตามอากาศจริงๆอะซึ่งถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์มีฝนนิดเนี่ยเราจะไม่กล้าใส่รองเท้าสีขาวเลยเว้ย ใครเป็นไหมใครรองเท้าสีขาวที่ไรแล้วฝนตกนะคือกลายเป็นสีดำไม่ก็สีเทา <laughs> วันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะมาก ซึ่งมันก็เป็นปกติของเราอยู่แล้วนะที่วันหนึ่งเราจะทำอะไรหลายอย่างมาก แต่ว่าเราแบ่งเป็นสองอย่างทุกคนก็คือสิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่เราอยากทำซึ่งในวันนี้มันก็มีทั้งคู่เลย เราว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ <laughs> พูดแล้วเวอร์ปะเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ฝากติดตามดูด้วยนะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ที่ช่อง Saran in Taiwan นะครับสำหรับคนที่กดอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ love ทุกคนมากที่คอมเมนต์มาเยี่ยวเดี๋ยวจ๊อบกำลังจะไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ครับจากบ้านจ๊อบไปทำงานที่ทำงานใหม่เนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที สะดวกมาก เอ็ม อาร์ ที นะ คือออฟฟิศได้อยู่ไกลมาก แต่ว่าด้วยความที่มี เอ็ม อาร์ ที แล้วมันสะดวกอะมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย ตอนนี้ก็ถึงที่ออฟฟิศแล้วนะครับ ใครที่เคยดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่จ๊อบเคยทำเรื่องคลิปสัมภาษณ์งานกลับไปทำงานที่ไต้หวัน จะบอกว่าตอนนี้จ๊อบย้ายงานแล้วนะทุกคน จ๊อบย้ายมาทำที่อีกบริษัทหนึ่งเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับพวก marketing อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมานั่งเมาส์กันว่า หลังจากจ๊อบย้ายงานมาแล้วเนี่ยแบบต่างกันไหมยังไงบ้าง แล้วก็ทำงานสองบริษัทในไต้หวันเนี่ยมีความรู้สึกยังไงหลังจากทำงานมาประมาณน่าจะเกือบครึ่งปีแล้วนะงั้นก็เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยจ๊อบอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องบรรยากาศของที่ทำงานให้ทุกคนฟังเยอะนะครับ แต่ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่วันนี้เนี่ยจะไปทำในหนึ่งสิ่งที่อยากทำมานานแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับ นั่นก็คือการมาไทเปวันโอวันนะครับล้อเล่นทุกคน ก็คือจ๊อบจะมาซื้อ iPhone สิบสาม นะครับจ๊อบอะใช้ iPhone สิบ ซึ่งจ๊อบอะซื้อมานานแล้วตั้งแต่อยู่ที่ไทยทุกคนนานมากๆ แล้วก็มันก็ไปตามกาลเวลาเนาะกล้องกับสภาพเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่แบบเลิกงามยามดีมากทุกคน นอกจากตั้งใจจะมาทำ one day vlog ให้ทุกคนดูแล้วเนี่ย เงินเดือนเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลย ตอนปิ้งปุ๊บก็เลยรีบบึ่งมาไทเปวันโอวันเพราะว่าจ๊อบจะมาเอา iPhone สิบสาม มาถ่ายคลิปให้กับทุกคนดูนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนทำเพจเนี่ย ก่อนปีใหม่อะจ๊อบเขียนเอาไว้บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติยอดมันแบบ dive ขึ้นจนถึงแบบ สี่หมื่น คนเลยอะอยากจะซื้อ iPhone เป็นของขวัญให้กับตัวเองหน่อยสุดท้ายแล้วก็มันก็ถึง สี่หมื่น จริงๆทุกคนท่าดา ยอดมันขึ้นมาเร็วมากเลยก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบกดติดตามมาตลอดจนถึงตอนนี้ love มากพวกเธอมันแบบเลิศมันเยี่ยว แล้วฉันเนี่ยก็อยากจะทำคอนเทนต์ดีๆ พร้อมกับรูปภาพวิดีโอดีๆ เสียงดีๆ ให้กับทุกคนก็เลยเออตัดสินใจมาซื้อดีกว่า คือเราไม่ได้เป็นแบบคนที่มีฐานะรวยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการที่จะควักตังค์แบบ สามหมื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบคิดมากอยู่เหมือนกันนะแต่รู้แค่ว่าวันเนี้ยเงินออกปุ๊บใช้หมดปั๊บแน่ๆ <laughs> ไปกันครับทุกคนนี่เราก็พามาเดินดูไทเปวันโอวันด้วยนะครับ อยากรู้ว่าคนที่ดูคลิปอยู่นี้นะครับ ใครเคยมาไทเปวันโอวันแล้วรู้สึกว่าชอบบ้าง มันต่างจากพารากอนบ้านเราไหมครั้งแรกที่จอบมาตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน แต่ที่ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้ออะไรเลย ในนี้มันมีแต่แบรนด์เนมอ่ะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้มีตังค์ที่จะไปซื้อของแบรนด์เนมขนาดนั้นนึกออกไหมเราก็เลยแบบไม่ได้มาย่านนี้บ่อย แต่วันนี้แหละเป็นวันที่เราจะได้ใช้ตังค์ของเราซื้อของในวันโอวันเป็นครั้งแรก ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ถึงเลยเหรอเนี่ยนี่นะครับเป็น Apple Store ของไทเปวันโอวันนะครับ ไม่รู้ใครเคยมาหรือยังเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ กว้างขวางมากครับ ตอนแรกนึกว่ามี iPhone แค่ตรงนั้น สรุปก็คือตรงนี้เนี่ยก็เป็นโซน iPhone อีกอันนึงเหมือนกัน ใหญ่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรุ่นที่เราอยากได้กันก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็มี iPhone ทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับจ๊อบอยากได้แค่รุ่น สิบสาม พอแล้ว เขาบอกว่าให้เรามาต่อคิวรอตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีพนักงานมารับเราไปดูของกัน นี่นะครับก็คือว่าที่ iPhone เครื่องใหม่ของเราครั บ เมื่อกี้คือมีเรื่องชิบหายเกิดขึ้นทาดาทุกคนครับจ๊อบจะบอกว่าแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันก็เกิดเรื่องชิบหายอีกแล้วเว้ยทุกคน อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เกิดเรื่องชิบหายก็คงไม่ใช่ Saran in Taiwan จริงๆ คือเราจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเราไปมาแล้วรอบหนึ่งนะ เพราะเรารู้ว่ามันสามารถเอาเครื่อง iPhone สิบ ของเราเนี่ยไปเทรดเป็น gift card เพื่อที่จะเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อเครื่องใหม่ได้ ซึ่งแบบ maximum อ่ะมันอยู่ที่ สี่พันหกร้อย คือแบบจ๊อบรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตรงสภาพจออ่ะมันไม่พังนะของของโทรศัพท์จ๊อบนะ แต่ว่าตรงขอบขอบอ่ะมันจะเป็นแบบรอยขีดข่วนอ่ะ คือเราใส่เคสอยู่ตลอด แต่ว่าไม่รู้อะไรมันเข้าไปแล้วมันก็เลยแบบขูดขูดกับตรงตัวผนังของจอเราอะแล้วพี่ผู้หญิงคนเมื่อวานอะเขาก็ให้จ๊อบได้เลยราคาเต็ม โอ้อันนี้เหมือนอะไรเลยอะเหมือนเลยปะพอหยดแล้วเหมือนเลยปะ วันนี้ที่จอบไปอ่ะพนักงานคนที่แบบเขาเข้ามาเขาก็บอกว่าไม่ได้เครื่องเนี้ยเขาขอไม่รับซื้อ เพราะว่ามันมีรอยแบบนั้นอยู่ โอ้โห ในใจกูแบบใจแป้วแล้วหน้าหายแล้วแล้วคือ อันนั้นมันต้อง สี่พันหกร้อย อ่ะมันก็ save เราไปได้เยอะนึกออกไหมเราก็เลยนึกขึ้นได้เป็นละกูเลยทุยอ่ะยังไงก็ไม่ยอมแพ้มึงเชื่อ เราจำได้ว่ามันมี Apple Store อีกที่หนึ่งเว้ยทุกคน เราก็เลยวิ่งไปตรงนั้น ทุกคนเข้าใจจอบไหมคือจอบอยากได้แล้วตอนนั้นอยากได้มาก พอเราไปปุ๊บเขาบอกโอเค ได้มีปัญหา หลังจากแบบพอเขาตอบตกลงปุ๊บใช่ไหมทุกคนเราก็แบบจ่ายเงินเลยครับ จ่ายเงินเลยครับอะไรเงี้ยเขาบอกใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอันนี้ครับเราก็กำลังจะจ่ายเงินสดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเงินของเราที่เราตั้งใจทำงานมาอ่าก็ตั้งใจจะมาซื้อ iPhone เครื่องนี้ครับ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับจ็อบแล้วนะทุกคน อันนี้ผ่านไปได้แล้วหนึ่งเปาะนะทุกคน ก็คือเขารับเครื่องเราไปเทรด แล้วก็ให้เราซื้อในราคาที่ลดจากเทรดแล้ว ทีเนี้ยมันถึงขั้นตอนการย้ายเครื่อง ทุกคนเชื่อปะจ็อบไปถึงตรงนั้นอะประมาณบ่ายโมงอะแต่จ็อบนั่งอยู่ตรงนั้นอะบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นแต่ทุกคน คือคนที่มานั่งก่อนจ็อบหรือว่าคนที่มานั่งหลังจ็อบอะทุกคนคือลุกออกไปหมดแล้วเว้ย คือโทรศัพท์จ็อบอะมันย้ายไฟล์ไม่ได้แล้วเป็นอะไรไม่รู้ คือเรื่องชิบหายมันจะเกิดอะไรซ้ำซ้อนกันสองครั้งวะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรได้ของถูกก็โอเคดีใจอ๋อทาไปเรื่อยๆเลยเพลินเวอร์เออเหมือนอีกละเหมือนอีกไหม <laughs> เหมือนเลยอะทุกคนคิดว่ามันเหมือนกันไหมพอแบบหยดๆลงมา <laughs> ที่พีคก็คือพี่คนที่ดูแลเราอะกับเพื่อนของเขาอะเขาจำได้ว่าเราเคยไปก้านหนีแม่เว้ยทุกคน ติ้ง ก้านหนีแม่ก็คือผับเก้งที่เราชอบมากที่สุดในไทเปนะเขาก็เดินเข้ามาแล้วเขาบอกเอ๊ะฉันเคยเจอเธอที่ก้านหนีแม่หรือเปล่าเราก็เลย ว้าว โลกมันกลมหรือว่าอะไรวะทุกคน เล่นกู้มันมีอยู่ทั้งไทเปจริงๆอะจะบอกว่าเนี่ยแหละครับ หลังจากที่เราแบบทำงานแล้วก็เก็บหอมรอมริบมาจนวันที่เงินเดือนออกปุ๊บกูใช้หมดเลยวันนั้น <laughs> อ๋อแล้วก็มีคนนึงเขาพิมพ์มาในทวิตบอกว่าเนี่ยเห็นเราทำ vlog แล้วเขาก็อยากทำ vlog บ้างเรารู้สึกว่าเราดีใจมากเลยนะเวลามีใครดูคลิปเราแล้วบอกว่าเฮ้ยแบบอยากทำ vlog บ้าง อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา เราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆจนล่าสุดอะเรานั่งไล่ตอบอะจน Facebook มันบล็อกไปแล้วอะสองรอบ ที่เห็นนั่งทาทาอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับเป็นเพราะว่าสมาธิสั้นครับ <laughs> เวลามันทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องแบบมีอะไรอย่างหนึ่งทำไปด้วยทุกคน อันนี้นะครับคือเซรั่มซูฮยอนนะครับ คือมีรุ่นพี่เขาเอามาให้ลองใช้นะครับ อันนี้มันเป็นเซรั่มที่เขาบอกว่าเขาทำจากเกาหลีเลยนะทำที่โรงงานที่เกาหลี แล้วก็นำเข้ามาขายที่ไทยกับที่ไต้หวัน แต่เราบอกเขาแล้วว่าถ้าเกิดให้จ็อบรีวิวขอรีวิวตามความรู้สึกจริงๆนะ คือจ็อบอะใช้ตัวเนี้ยมา สอง อาทิตย์แหละ แล้วถึงจะเอามาบอกทุกคนได้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เอาที่เขาเคลมมาก่อนนะทุกคน เขาก็บอกว่ามันมี anti aging antioxidant brightening moisturizing แล้วก็พวกรูขุมขนแบบ pore care อะไรเงี้ย แต่สิ่งที่เขาเคลมว่าไม่มีเนี่ยก็มี สิบ อย่างนะครับ แต่เอาหลักๆเลย ห้า อย่างก็คือพวกน้ำหอมพาราเบนสเตียรอยด์ซิลิโคน แล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีครับ เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนใช้ก่อน เนี่ย อันเนี้ยคือหน้าแบบหลังจากตอนช่วงปีใหม่อ่ะ ทุกคนนึกออกปะแล้วจ็อบไปปีใหม่ที่ถ่ายคลิปไปเที่ยวผับให้ทุกคนเห็นน่ะ คือหน้ามันแย่มากเว้ยทุกคน แล้วคือมันก็โทรมมาก คือทุกอย่างมันไปหมดเลย แล้วเราก็ไม่มีเซรั่มตอนนั้นจริงๆ แล้วเราก็เอาตามความรู้สึกจริงๆนะ มันช่วยได้จริงๆเว้ยทุกคน ในเรื่องของแบบ moisturizing อ่ะ คือเราอ่ะ เราว่ามันแบบ moisturize ได้จริงๆอ่ะ และหน้าเรามันก็แบบมันก็ค่อยๆฟื้นฟูแบบอย่างเป็นลำดับจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็คงใช้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบอันนี้คือแบบดีกว่าเดิมเยอะแล้วนะ คือก่อนหน้านี้คือแบบแย่มาก แต่เวลาใช้จริงอ่ะไม่ต้องนั่งทาขนาดนี้นะ เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันมี galactomyces ที่ทำให้แบบผิวดูอ่อนเยาว์เราว่า key หลักของผิวเด็กเนี่ยคือเรื่อง moisturize คือเรื่องการเติมน้ำให้ผิว ซึ่งถ้าหากแบบเซรั่มตัวเนี้ยมันทำให้ผิวเรา moisturize ได้จริงๆอ่ะหรือว่าแบบมันสามารถ hydrate ผิวเราได้จริงๆอ่ะมันก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีเรื่องผิวที่มันจะแบบเต็มน้ำตามมาทีหลัง ซึ่งเราว่าอันเนี้ยเราใช้มาเรื่อยๆเราว่าผิวเราดีขึ้นเยอะมากอะนอกจากไอตัว galactomyces ที่พูดไปเนี่ยมันยังมีอีกหลายตัวมากนะครับแบบอย่างนี้ คือชื่อมันอ่านยากไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน เอาเป็นว่าผลลัพธ์ที่จ็อบใช้มาแล้วอะแบบพอใจมากอะมากถึงมาก เพราะว่ามันเป็น moisture ที่จ็อบใช้เช้าได้ก่อนนอนได้ ที่ไต้หวัน แปดร้อยเก้าสิบ เอ็น ที ดี และก็ที่ไทยนะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมนะครับซูยอน Galactomyces เซรั่มครับ ลองไปหามาลองใช้ดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาดู One Day Vlog ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็เลยฝากช่องเพจ Saran in Taiwan ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุก สี่หมื่น ติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ ที่ทำให้เราแบบอ๋อ ฉันดีใจที่คนรักฉัน ลูกเพจเขารักฉัน